เอฟ ซี เจ สี่ ถ้า เจ สี่ ไม่ตอบแสดงว่ามันทุ้มอยู่ในใจคุณอังว่า <laughs> ได้เอ้ยก็บอก บอกติดงานไม่ว่างพิมพ์แต่ว่างแบนใช่ไหม <laughs> ติดงานนะไม่ว่างพิมพ์แต่ว่างแบนโอ้ย ตัวนี้ดีกว่า อันนี้มันเป็นอันนั้นน่ะ โอ้ยแม่งชุบไหมเนี่ย โอ้โห เอาสองมาก่อนดีกว่า โอ้ไม่ได้ต้องใช้แล้วนี่ไม่มีอะไรไม่มีทางเลือกแล้ว โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหดีเคไฟตาย เอาไม่ฆ่าดีเคไฟอ่ะ แล้วทำไมไม่ฆ่าดีเคไฟ งงกับชีวิต ไม่ออกอีก เฮ้ย สตันเหรอ โอ้ยใจหายใจคว่ำ พุ่งมาสตันตกใจหมด เกือบแพ้เนี่ยเมื่อกี้